ค่ะวันนี้นะคะลูกศิษย์ครูแคทกับครูฝนนะคะ ก็มารับใบประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้างคะ หลังจากเรียนจบได้ใบ certificate เนี้ยได้งานทำแล้วหรือยัง
ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ โดนเซ็นสัญญาด้วยค่ะ
โอ
ได้ข่าวว่าเซ็นสัญญากันเป็นปีเลยใช่ไหม
้
ใช่ค่ะ
แล้ว salary เป็นยังไงบ้างแอบกระซิบ
โอ้เสียภาษีเดือนละพันกว่าปอนด์กับสองพันค่ะ
โอ้ my god
ไปคิดเอาเองแล้วกันนะคะ
ว่าได้เท่าไหร่
ไว้ได้แล้วล่ะ <laughs> แล้วเป็นไงบ้างคะครูแคทกับครูฝนสอนดีไหมคะ แล้วก็
สอนเข้าใจแล้วก็
รู้สึกว่าคือได้ใบประกาศรู้สึกภาคภูมิใจเนาะ
มีความภูมิใจมากค่ะ เป็นใบประกาศที่
ชีวิตเปลี่ยนไหมเปลี่ยนชีวิตไหม
ชีวิตเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมาเรียนนะคะ โรงเรียนนี้มาตรฐานจริงๆค่ะ
ก็คือจบแล้วได้ใบประกาศสามารถทำงานได้จริงๆพี่มิลายืนยันนะว่าได้ทำงานจริงๆแล้วก็ได้เงินจริงๆด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ซื้อประกันได้ ใช่
ใช่
ใครสนใจก็สามารถที่จะมาเรียนกับแคทกับครูฝนได้นะคะ ถ้าสมมติไม่เป็นเราก็สามารถฝึกเนาะเราก็สามารถสอนให้เขาเป็นงานแล้วก็สามารถไปทำงานได้ เหมือนพี่มิล่านะคะ พี่มิล่าก็มาเรียน Thai Massage แล้วก็มาเรียน lymphatic drain นะคะ ก็สามารถที่จะไปทำงานได้ถูกต้องตามกฎหมายซื้อประกันได้นะคะ แล้วก็จะบอกเลยถ้าคุณมีใบประกาศคุณก็มีชัยไปกว่าครึ่งเลยนะคะ
อืมโอกาสเป็นของเราเนาะ
โอกาสเป็น
ใช่
ใช่
ของคนที่พร้อมเสมอ
เราสามารถเรียกรายได้เงินเดือน
รายได้ได้ โอ้โห
สูงขึ้นนะคะ
อืมโอเคค่ะนะคะ
อ๋อใช่
แล้วเราเจอกันนะคะ ในห้องเรียนของแคทนะคะ เจอกันค่ะ บ๊า
Bye for now.
ย